สวัสดีครับ สวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับนะก็วันนี้ก็จะเป็นอของสองคอมเมนต์นะครับนะที่เราจะมาช่วยกันปรึกษานะครับ ซึ่งกรณีตรงนี้นะครับนะพวกปัญหาสินเชื่อมันทำให้เราเดือดร้อนกันอยู่แล้วนะไม่ใช่แม้กระทั่งตัวเรานะครับคนรอบข้างยิ่งหนักใหญ่เลยนะฮะมันก็เลยมีผลนะครับทุกๆอย่างทั้ง เรื่องการดำเนินชีวิตแล้วก็หน้าที่การงานนะฮะและเรื่องสภาพจิตใจนะครับนะคนแรกก็จะเป็นคุณนุจรีนะครับนะอยากได้กำลังใจนะครับคนที่บ้านไม่เข้าใจเลย นะล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ย นะบอกจะฟ้องร้องหนูนะครับนะเพราะว่าเอาชื่อเขาเนี่ยไปค้ำประกันนู่นนี่นั่นนะฮะแอบอ้างต่างๆนะฮะอธิบายแล้วนะก็ไม่ฟังก็ไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับนะการฟ้องร้องนะครับยุทธก็ได้บอกไปหลายๆครั้งแล้วนะครับนะฮะ เรื่องราวที่มันเกิดจากพวกปัญหาสินเชื่อมิจฉาชีพนะฮะที่มันโทรไปข่มขู่พวกญาติพี่น้องเรานะที่ญาติพี่น้องเรา ไม่เข้าใจแล้วก็จริงๆเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยนะครับมันเป็นผลมาจากตัวเราทั้งนั้นนะครับเราต้องยอมรับในส่วนของตัวเราตรงนี้ก่อนนะครับ จริงอยู่เราเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับว่าเราไม่ได้เอาชื่อเขาไปค้ำประกันเลยนะครับนะเพราะว่าพวกนี้มันแฮ็กเบอร์มือถือนะครับนะแฮ็กเบอร์ที่เราเมมไว้ในโทรศัพท์ทั้งหมดมันจะโทรหาคนทั้งหมดนะครับหลายๆคนสอบถามว่าเฮ้ย เออพี่ยุทธมันจะโทรหาคนทั้งหมดไหมนะผมก็แจ้งไปทั้งสองอย่างนะครับบางทีก็สุ่มบางทีก็โทรหาหมดก็มีนะครับนะเราเดาใจมันไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันการฟ้องร้องเนี่ยของญาติพี่น้องเราที่จะฟ้องร้องเนี่ยนะมันฟ้องร้องกันไม่ได้นะครับนะเอาการวิเคราะห์กันง่ายๆเนี่ยการฟ้องร้องเนี่ยคุณไปเอาคนที่โทรหาคุณมานะครับพวกมิจฉาชีพ ตัวไหน นะครับที่โทรหาคุณนะครับเอามันมาที่โรงพักด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเออมาเอ่ออัดเสียงก็จริงนะครับเอาตัวมันมาด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันมีหลายเคสแล้วนะครับนะที่ผมเคยได้คุยนะครับ สี่ห้า เคสนะครับที่ว่าทางญาตินะครับเคยไปแจ้งความแล้วแต่ไม่ไม่เป็นผลอะไรนะครับทางตำรวจไม่รับแจ้งนะครับ นะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ท่านทราบดีว่าเออมันเป็นผลมาจากตรงเนี้ยนะครับเหตุมันมาจากตรงเนี้ยจากมิจฉาชีพนะครับพวกสินเชื่อต่างๆนะครับเคยแล้วครับในกรณีนี้ตำรวจไม่รับแจ้งความนะครับนะ มันอยู่ที่ตัวเราแล้วแหละนะครับถ้าเขาไม่เข้าใจนะครับเราพักเรายอมเราต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้ก่อนนะครับแต่อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปถึงขนาดนั้นนะครับจนเราต้องไปทำร้ายตัวเองหรือคิดสั้นอะไรต่างๆนะครับเราจงดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้ทำงานต่อไป นะครับนะถ้าคุณไม่ไหวคุณหยุดพักได้นะครับแต่อย่าพักนานเพราะชีวิตคุณต้องดำเนินต่อไปคุณต้องหาเงินเงินมันสำคัญกับชีวิตคุณนะครับนะฮะเราไม่ได้โลกสวยเหมือนโอ้โหที่ลง TikTok ไปต่างๆนานาว่าเอ้ยเงินมันไม่สำคัญมันสำคัญนะครับ มันสำคัญกับชีวิตคุณมากนะครับ ทุกๆอย่างมันต้องใช้เงินใช้ทองทั้งนั้นแหละนะครับไปหากินฟรีอะไรมันมันยากนะครับมันไม่ใช่อยู่ตามโอ้โห ตามบ้านสวนตามอะไรเนี่ยที่ว่าเออต้องต้อง กินตามธรรมชาตินะอยู่แบบพอเพียงมันไม่ใช่นะครับนะทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปมันต้องใช้เงินทั้งนั้นนะครับอย่าคิดว่าเงินไม่สำคัญ เพราะที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็หาเงินกันทั้งนั้นเนี่ยเพื่อเลี้ยงชีพนะครับปัจจัยทุกอย่างมันใช้เงินนะครับส่วนมากนะฮะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับนะคุณจุฑามาศนะฮะตอนนี้เดือดร้อนมากเลยค่ะนะฮะพวกมิจฉาชีพมันโทรไปก่อกวนญาติพี่น้องหนูพี่พอจะมีวิธีแก้ไขไหมนะครับวิธีแก้ไขมันมีครับ นะแต่มันแก้ไขไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ที่มันจะเติมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจิตใจของคุณเองนะครับคุณจุฑามาศ มันคือจิตใจของคุณนะที่จะไปเติมเต็มการแก้ไขให้มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะ หลายๆท่านที่เขาผ่านมาแล้วเนี่ย จิตใจทั้งนั้นนะครับนะอันดับหนึ่งเลยนะครับที่เขาผ่านกันมาได้เนี่ยเดือนสองเดือนแล้วนะที่สามารถมาคอมเมนต์มาเป็นวิทยาทานให้เราได้สามารถมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ เพราะ ส่วนหนึ่งมาจากจิตใจนะครับอันดับแรกนะฮะ คุณลองทำ step แรกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ step แรกคุณไปลองปิดกั้นของคุณดูนะครับ Facebook อะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้มันมาเอาข้อมูลเราไปประจานอะไรได้ถึงเยอะมากขนาดนั้นนะครับนะคุณไปปิดเฟซ หรือคุณจะตั้งค่าเฟซเป็นส่วนตัวก่อนก็ได้ ไลน์ก็เป็นส่วนตัวก่อนก็ได้นะครับ นะเข้าไปปฏิเสธการตั้งค่า ไม่ให้มันเข้าถึง นะครับมือถือเราได้นะครับถามว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมตอบได้เลยนะครับไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะอย่างน้อยมันช่วยคุณได้หลายเปอร์เซ็นต์นะครับดีกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแล้วมันเอาข้อมูลคุณไปเต็มๆนะครับพร้อมที่จะประจานคุณได้ทุกเมื่อพร้อมที่จะแบล็กเมล์หรือโทรหาคนอื่นได้ทุกเมื่อ นะ เคสพวกนี้มันเป็นการบีบ มันจะบีบตัวเรานะครับบีบจิตใจเรา นะฮะมันมีจิตวิทยานะครับใช้จิตวิทยาตรงเนี้ยนะครับ คนทุกคนกลัว ทั้งกลัวทั้งอับอายกลัวเสียชื่อเสียงนะครับผมบอกไปหลายๆครั้งแล้วเนี่ยมันใช้ตรงนี้แหละมาบีบเราเพื่อให้เราหาเงินมาจ่ายมันจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ไม่จบอะนะจ่ายเท่าไหร่ไม่จบสักทีแล้วยิ่งใครที่มีหน้าที่การงานเกี่ยวกับข้าราชการด้วยแล้ว หนัก หนักมาเป็นสองเท่าสามเท่า นะครับใครที่ทำงานอิสระอ่าอันนั้นนะยังเบาหน่อยนะนะครับใครที่ทำงานข้าราชการนะครับเบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อสื่อสารกับท่านผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่เพียบนะครับ การมีชื่อเสียงตรงนี้แหละ มันหลุดยากนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะหลุดไม่ได้จากปัญหาพวกนี้นะครับนั่นแหละจิตใจพวกพี่ๆเขาล้วนๆเลยมีทั้งครูข้าราชการอบตนะครับฝ่ายการเงินเกี่ยวกับอบตอำเภอผมคุยมาหมดแล้วนะครับแล้วเขาผ่านมาได้หมดแล้วแต่ผ่านมาด้วยแบบ ไม่สบายนัก ผ่านมาด้วยความช้ำกันทั้งนั้นความเจ็บทั้งนั้น แต่เขาต้องทำ ถ้าเขาไม่ทำเนี่ย นะ ไม่มีชีวิตอยู่แน่นอนนะครับนะยอมตัดยอมอับอายยอมกลัวนิดหน่อยนะครับนะตัดแขนเพื่อรักษาชีวิตตัดขาเพื่อรักษาชีวิต ทำสิครับ นะฮะคุณถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ นะยุทธพร้อมให้คำปรึกษานะครับ นะเราพร้อมทุกอย่างเราเราไม่อยากให้คุณแบบต้องแย่ไปเหมือนเคสคนอื่นที่เขาไปคิดสั้นนะครับผมอยากให้คุณได้อยู่อยู่เพื่อดูแลครอบครัวอยู่เพื่อสร้างอนาคตต่อไปไม่ใช่เจอปัญหาแค่นี้แล้วคุณจะไปท้อคุณจะไปสิ้นหวังมันไม่ใช่นะครับปัญหามันยังมีอีกเยอะไอ้แค่นี้เองนะครับปัญหาสินเชื่อมิจฉาชีพนะครับ เราใช้จิตใจ นะบวกมันหน่อยสู้หน่อยมันสุดทางแล้วมันตันแล้วคุณจะถอยหลังไปไหนล่ะ เดินหน้าบวกอย่างเดียวนะครับ ฝากไว้คิด นะบูหน่อยนะครับสู้หน่อยนะครับอย่าให้ผมต้องมาทำคลิปเสียเปล่า นะผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ